สวัสดีค่ะ What I Eat in the Day นะคะ วันนี้จะพามาร้านแรกก่อนเลยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ เป็น มีทั้งเนื้อมีทั้งหมู
บะช่อ
นะคะ ก็คือร้านนี้เป็นร้านโปรดร้านประจำนะจ๊ะ เรากับแฟนมากินร้านนี้บ่อยมากๆนะคะ ถือว่าเป็นร้านเกาเหลาที่เราชอบมากๆในจังหวัดพิษณุโลกเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อนะจ๊ะพิเศษนะคะ ก็จะทานคู่กับข้าวเปล่านะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ น้ำจิ้มนี่ก็คือก็รสเด็ดมากๆนะ อยากให้ทุกคนมาลองจริงนะจ๊ะ ส่วนของเรานะคะก็จะเป็นเกาเหลารวมหมู ในหนึ่งชามก็จะมีหมูบาช่อนะจ๊ะหลายชิ้นมากๆเลย แล้วก็มีลูกชิ้นหมู แล้วก็มีหมูที่เป็นชิ้นๆ แล้วก็ผักเอยใดนะจ๊ะ ก็คือตามแบบตำรับของเกาเหลา อยากจะบอกนะว่าน้ำซุปของเขาอะอร่อยมาก คือไปทุกครั้งไม่เคยปรุงเลย เป็นอะไรที่อร่อย นี่ ซึ่งเราก็กินกับข้าวสวย ร้อนๆนะจ๊ะ ก็คือมีหลายชิ้นมากๆนะ อิ่มจุกใจมากๆ ราคาตามนี้เลยนะคะ พิกัดร้านนะจ๊ะ สามารถค้นหาใน Google Map ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้แวบมาร้านที่2แล้วนะจ๊ะ กินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาหาพวกน้ำชงดื่มกันนะคะ ระหว่างรอเวลาที่จะไปทำธุระต่อนะคะ ก็คือเป็นร้านบานาน่านั่นเองนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำชงที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในพิษณุโลกอยู่เหมือนกันนะ จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าออเดอร์คือเยอะมากๆจริงๆนะจ๊ะ มีทั้ง Grab มีทั้งไรเดอร์อะไรเงี้ย รอเต็มร้านเลย แล้วก็มีที่นั่งสำหรับทานด้วยนะ เราสั่งกาแฟนะ แต่เราก็สั่งให้ใส่เพิ่มมุกเข้าไปด้วยนะคะ มุกร้านนี้คือนุ่มมากๆนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันจริงๆเลยอะ หลังจากที่ดื่มน้ำชงเสร็จเรียบร้อยไปธุระเรียบร้อยนะจ๊ะ เราก็ตัดมาร้านที่3ของวันนะคะ วันนี้เรามาที่ร้านข้าวต้มอารมณ์ดีนะคะ พิกัดอยู่แถวมน.นะคะ อาหารก็คือจะเป็นอาหารที่ ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ ร้านนี้นะคะ เปิดมานานมากๆแล้วนะคะ เมนูก็คือมีหลากหลายมากๆ คนที่รักสุขภาพก็มีเมนูที่แบบว่าสำหรับสาย healthy เลยก็มีนะจ๊ะ มีทั้งน้ำผลไม้ มีข้าวสวย มีข้าวต้ม มีกับข้าวหลายอย่างมากๆนะคะ ไม่จะเป็นต้มผัดแกงทอดคือร้านนี้คือครบเครื่องมากๆนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่างที่เราบอกไปเนาะว่าคือร้านเนี้ยเขาจะไม่ใส่ผงชูรส เมนูที่เรามาทุกครั้งแล้วสั่งนะคะ ก็คือ3ชั้นทอดพริกเกลือนะคะ ก็คือเป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะ แล้วก็จะเป็น พวกของทอดต่างๆ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ของต้มก็จะเป็นจับฉ่าย ของผัดที่เราสั่งบ่อยๆ ก็คือจะเป็นหมึกผัดไข่เค็มค่ะ เป็นเมนู recommend เลยจริงๆว่าเราสั่งทุกครั้งเลยนะคะ ยังไงก็ให้ภาพเล่าเรื่องนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนมาลองด้วยกันน่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูที่เราสั่งบ่อยมากก็คือยำฟักแม้วไข่เค็มกุ้งสดนะจ๊ะ อันนี้ recommend เลยว่าอร่อยจริงๆ
น้ำปลาร้า